ให้ดูด้วยเป็นไงบ้าง
นี่เราติดประตูกระจกอะไรนะ ประตูหน้าต่างเรียบร้อยข้างๆก็ติดเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่นะครับ
แล้วก็เหลือ เหลือข้างในนู้นข้างในนู้นก็ติดแล้วนะเห็นปะ
ข้างในก็ติดแล้ว เห็นเห็นครับเนี่ยลองเลื่อนนี่โอ้โหลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลย
เริ่มพื้น
อย่าลื่นแรงนะเขายังไม่เสร็จนี่นะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูของหน่อยนะครับ นี่ อ่าไปดูอะไร พาไปดูอะไร
ดูอะไรเดีย
นี่มาดูโซนของถมนะครับสภาพเป็นไงบ้างนะครับนี่เดี๋ยวแผ่นยางรื้อให้มา
โอ้
เราไม่อยู่ร้านสองวันนะเฮ้ยหายไปโล่งเหมือนกันนะ
เอ้ย หายไปเยอะมากลูกค้า
หายไปเยอะมาก
ตรงนี้ก็แบบ
เฮ้ย
เกลี้ยงไปไหนน่ะ
ตรงนี้เกลี้ยงไปไหนไม่รู้นะครับหายไปเยอะมากเลย
อุ้ยดูดุมดูดุม
ลมก็จะหมดนะครับ
ดุมจานนะคะ
จานใบละร้อย
นี่จานใหม่นะทุกคนนะคะใครที่เราไปขัดไปแบบใช้อ่ะเออ
โหมันโดนมันโดนมันโดนน้องหนิมไปเยอะแล้วนะ โอ้โห
นี่
จานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อยเก้าสิบมิล สองร้อยมิล สองร้อยยี่สิบมิลตอนนี้นะครับให้ใบละร้อยรวมส่งไปเลย นะครับ
โห
หน้าฝนแล้วเนี่ยตอนแรกมันไม่ได้เป็น
ยิ่งอยู่ไปยิ่งเป็นใช่ปะ
ยิ่งอยู่ไปยิ่งไอ้นี่นะครับหน้าฝนแล้วให้ใบละร้อยรวมส่งนะครับเดี๋ยว ทำคลิปให้อีกทีนึงให้ทักหาแอดมินได้เลยดีกว่าอันนี้สองร้อยยี่สิบมิล
นี่
มีโอฟิโน
หนาสามมิลนะลูกค้าโอ้โห
ใช่ สภาพของใหม่นะบางทียังไม่ได้แกะถุงเลย
ใช่ของใหม่เลย
ใบละร้อยรวมส่งจบๆนะครับโปรวันอาทิตย์นี้เลยนะครับใครมาหน้าร้านจัดไปนะครับมาเลือกก่อนได้ก่อนดุมก็ลูกละร้อยหายไปละหมดละเริ่มหมดละ นะครับ โหของเริ่มหมดเยอะแล้วเนี่ย เริ่มโล่งแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ผ้าเบาะอะไรให้ดูนี่
ไบเกอร์
ผ้าเบาะ
อุ้ยมันเป็นผ้าบอดลายคาร์บอน
ผ้าเบาะลายคาร์บอนลายเคฟล่านะครับใครสนใจนะครับเอาไปโอ้โหแปดสิบบาทส่งให้ฟรีผ้าเบาะ
โอ้โห นี่
นะครับ
เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้อยู่
อันนี้ได้อันนี้ได้นะครับเดี๋ยวพาไปรื้อนะครับ
ได้ได้เฮ้ย นี่นี่ ขาตั้งคู่
อะไร ขาตั้งคู่อันนี้น่าจะเป็น
เฮ้ย
มีโอฟิโน
ว้าอ่ะ
มีโอฟิโนนูโวประมาณนี้นะครับผมจำไม่ผิดนะนะครับมีหนึ่งตัว
หนึ่งตัว มีน้องหนิมด้วยนะทุกคนสภาพตามนี้เลยไม่สวยเท่าไหร่แต่เผื่อ
อืมน้องหนิม ใช่จริงๆอยากจะให้มาดูเองมากกว่า
เออ
แต่ถ้ารับสภาพได้ยอมรับได้ไม่ดราม่าก็ให้แอดมินส่งส่งให้ได้ตามนั้นนะครับ